ดวงการงานการเงินเดือนกรกฎาคมปี 2564 ของชาวลัคนาราศีพฤษภ เดือนนี้ที่เคยเหนื่อยจะหายเหนื่อย ที่เคยหว่านพืชเอาไว้จะได้เก็บเกี่ยวผลกำไรในช่วงนี้ล่ะค่ะ แต่มีเรื่องจุกจิกใจเล็กๆน้อยๆนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังก็จะเป็นการอ่านไพ่ เกดอ่านดวงดาวและไพ่สัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิป คุณจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ดังนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ส่วนท่านที่สนใจจะดูดวงส่วนตัว เกดรับดูแบบมีค่าครูค่ะ รายละเอียดแปะเอาไว้ให้อ่านอยู่ใน Facebook Fanpage Lukgade Payakorn ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกันนะคะ ไลน์ก็แปะเอาไว้ให้อยู่ที่ description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่การเดินทางของดวงดาวกันเลยค่ะ ชาวพฤษภดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพระศุกร์ ดาวการงานคือดาวพระราหู ดาวการเงินคือดาวพระพุธค่ะ ในช่วงตลอดทั้งเดือนเลยดีกว่านะคะ จริงๆก็เป็นมายาวนานแล้วนะคะ ที่ลัคนาของคุณนั้นเนี่ยมีดาวการงานมาทับตัวค่ะ ดาวพระราหูอยู่ตรงนี้นะ ดังนั้นเนี่ยจึงถือว่างานล้นมือมีงานให้ทำนะคะ ชาวพฤษภไม่ควรจะตกงาน ยกเว้นมันเป็นช้อยส์ของคุณเองที่คุณตั้งใจที่จะไม่ทำงานนะคะ แต่ถ้าคุณตั้งใจที่อยากจะทำงานควรจะหางานทำได้ค่ะ เพราะว่าดาวการงานทับตัวแปลว่ามีโอกาสทางด้านการงานเข้ามาอยู่เสมอๆ แต่เวลาบอกว่ามีโอกาสทางด้านการงานเข้ามาเสมอๆไม่แปลว่าจะต้องเป็นงานที่คุณชอบเสมอไปนะคะ การที่ดาวการงานมาทับตัวเนี่ยคุณมีงานให้ทำแต่ จะถามว่าชอบหรือไม่ชอบ อันนั้นก็ต้องไปดูดาวดวงอื่นๆด้วยนะคะ ว่าดาวดวงอื่นๆ อย่างเช่นดาวประจำตัวอยู่ในจุดที่ดีไหม ถ้าดีก็อาจจะได้งานที่ชอบ ถ้าไม่ดีก็อาจจะได้งานที่ยังไม่ชอบ แต่ก็ต้องทำไปก่อน จะได้มีเงินเข้ามานะคะ โดยเฉพาะในเดือนนี้เนี่ยที่ดาวการเงินของคุณก็เข้มแข็งเป็นเกษตรตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 19 กรกฎาคม ดาวการเงินอยู่ในจุดที่อยู่ในภพการเงิน มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ดังนั้นการเงินมั่นคงมากค่ะ การงานที่คุณเคยทำมา ไม่ว่าจะเหนื่อยสายตัวแทบขาดขนาดไหน ช่วงนี้แหละจะเป็นช่วงที่คุณจะหายเหนื่อย เพราะว่าคุณจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาอย่างอู้ฟู่นะคะ ใครที่เคยหว่านพืชหว่านผลเอาไว้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยว ทีนี้มนุษย์เงินเดือนก็บอกเอามันจะหลั่งไหลได้ยังไงนะคะ ในเมื่อเราทำงานมาเราก็ ได้เงินเดือนเท่าเดิม อันนั้นมันก็เป็นหลักปกติของชีวิต อันนี้มันเป็นเรื่อง common sense อยู่แล้วนะคะ คือการที่คุณทำงานประจำเนี่ย การเงินมันจะอู้ฟู่แตกต่างจากเดิมเนี่ย มันก็อาจจะยาก แต่คุณก็สามารถที่จะหางานเสริมได้นี่คะ ในเมื่อคุณมีโอกาสทางด้านการงานเข้ามาทับตัวแบบนี้แล้ว คุณก็อย่าไปจำกัดตัวเองอยู่แค่งานเดียว ถ้าคุณมองว่าการงานของคุณเนี่ยนะคะ ที่เป็นงานประจำเนี่ย มันไม่ได้มีโอกาสอะไรที่จะทำให้คุณได้เงินเพิ่ม บางคนมี เพราะบางคนทำงานเป็นเซลล์แล้วมีค่าคอม อันนี้คุณมีโอกาสเลยที่จะอู้ฟู่ในการจากการทำงานประจำของคุณนี่แหละ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีและในช่วงนี้มันไม่ใช่เป็นช่วงเกณฑ์เวลาที่บริษัทของคุณนั้นจะมีการขึ้นเงินเดือนให้ ดังนั้นคุณก็อย่าไปปิดโอกาสตัวเองกับไอ้แค่นอนรอคอยเงิน คุณก็ต้องลุกออกไปทำค่ะ ไปหางานเสริมไปหางานเพิ่มดู ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่คุณจะต้องมาทำงานเหนื่อยหนักใส่ตู้แทบขาดนะ คุณแค่ทำงานเพิ่มเล็กๆน้อยๆ คุณก็มีโอกาสที่จะหาเงินได้ง่ายๆแล้ว อยู่ที่ว่าทำหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ มันไม่ใช่ช่วงดวงที่แย่ ช่วงนี้เป็นช่วงดวงโดดเด่น โดดเด่นให้โลกจำเลยอะบางทีแบบโอ้ทำอะไรเล็กๆน้อยๆ เอ้าขายได้แล้วเหรอ เอ้าทำตรงนี้ตรงนั้น เอาเงินมาแล้วเหรอ ดังนั้นขอให้ทำ ขอให้ไม่ใช่ไปจับเจ่าอยู่กับงานเดิมงานเดียวที่มันไม่มีโอกาสก่อเกิดรายได้เพิ่มนะคะ ไองานที่มันทำอยู่ประจำเนี่ย ที่มันจะต้องได้รายได้อย่างมั่นคงอ่ะ มันก็ได้รายได้มั่นคงค่ะ คุณก็ต้องทำให้ดีที่สุดตามหน้าที่ของคุณไปนะคะ มีเวลาเหลือมาหางานเสริมงานเพิ่มได้ ส่วนคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ คนที่เป็นฟรีแลนซ์นะคะ พวกนี้งานเข้าเยอะ เจ้าของธุรกิจลูกค้าก็จะเยอะ พวกนี้นะคะ งานเหล่านี้เนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้ อู้ฟู่ทางด้านการเงินได้อยู่แล้วนะคะ หรือหลายคนที่เคยทำงานมาก่อนหน้านี้เนี่ยทำงานมันหนักมันเหนื่อยเลย เงินก็ยังไม่ได้สักที ลูกค้าติดหนี้บ้างอะไรบ้าง ขอเลื่อนบ้าง ตอนนี้แหละลูกค้านะคะ จะมาต่อแถวรอที่จะจ่ายเงินคุณเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาดีๆในเรื่องของการเงินที่จะเข้ามาอู้ฟู่ได้เลยค่ะ ในขณะที่ตัวตนของคุณนะคะ ก็อยู่ในภพเรือนที่ดี ตัวตนคือดาวพระศุกร์เนี่ยมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 13 กรกฎาคม ราศีนี้เป็นภพสหัชชะ ภพแห่งการเข้าสังคม ภพแห่งการเดินทาง ดังนั้นก็อยู่ที่ว่าชีวิตของคุณนั้นไปเกี่ยวเนื่องอะไร ถ้าตัวงานของคุณมันเอื้ออำนวยให้ได้เดินทาง ก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะแต่ถ้าเกิดว่างานของคุณนั้นมันไม่ได้จำเป็นจะต้องเดินทาง มันเป็นงานนั่งโต๊ะนะคะ คุณก็อาจจะได้พบปะผู้คนนะ หรือว่าถ้าในช่วงนั้นเนี่ยมันยังมีเรื่องของการที่เขายังไม่ค่อยอยากให้ออกไปไหนต้อง work from home คุณก็ได้พบปะผ่านทางสื่อผ่านทางโซเชียล บางคนนะคะก็ไปจำกัดอยู่แค่การพบปะผู้คนคือการต้องออกไปเจอตัวกัน ไม่ใช่นะคะ การพบปะเนี่ยบางทีผ่านทางด้าน conference call ผ่านทางด้านการFaceTime พวกนี้เนี่ยก็ถือว่าพบปะได้หมดนะ คือเราไม่ได้อยู่นิ่งๆ นั่งเงียบๆเหงาๆอยู่คนเดียว มันมีการพูดคุยกับคนนั้นคนนี้นะคะ มีการติดต่อประสานงาน หัวไม่ได้วางห่างไม่ได้เว้นเลยนะคะ แต่ว่าไม่ถึงกับวุ่นวายมากมายนัก ยังสามารถจัดลำดับการงานของคุณได้ดี ดาวตัวตนของคุณอยู่ตรงนี้มาอยู่ร่วมกันกับดาวพระอังคารและมาโดนดาวพระเสาร์เล็ง อันนี้แหละที่มีจุดที่อาจจะจุกจิกรำคาญใจหน่อยนะคะ น่าจะเป็นเรื่องของคนรอบข้างมากกว่านะคะ ดาวพระเสาร์นี่เป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวตัวตนของคุณ ดังนั้นเขาเรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะ แล้วก็ดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาววินาศนะคะ เมื่อดาววินาศแล้วก็มาเจอพระเสาร์อีก ซึ่งเป็นดาวโทษทุกข์เนี่ยมาลุมกุ้มรุมอยู่กับตัวคุณเนี่ยทำให้คุณจะมีเรื่องที่ต้องจุกจิกรำคาญใจอยู่เนืองๆนะคะ เพียงแต่ว่าเรื่องเหล่านั้นเนี่ยมันไม่สามารถมากลบความโดดเด่นในเรื่องของการเงินของคุณไปได้ และในเรื่องของการงานที่เข้ามาถาโถมนะคะของคุณไปได้ คือคุณจะมีงานเยอะเข้ามาถาโถมแต่ไม่ยุ่งเหยิงนะ แล้วคุณก็จะมีเงินเยอะ ส่วนไอ้เรื่องจุกจิกใจเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้าง การมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นเจ้านายลูกน้องหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่อาจจะมีปัญหาบ้างเนี่ยนะคะ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองที่คุณก็จะก้าวข้ามผ่านมันไปได้ทั้งหมดค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของดวงดาว เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไพ่ค่ะ ไพ่นี่แหละที่จะบอกว่าให้คุณทราบว่าคนรอบข้างของคุณเนี่ยมีอะไรที่คุณต้องระมัดระวังบ้างนะคะ ไพ่จะแยกย่อยละเอียดไปอีกถึงความสัมพันธ์กับคนที่คุณต้องร่วมงานด้วยค่ะ มาเริ่มที่ไพ่ตัวตนของคุณเลยเป็นไพ่เหรียญที่สวยเลยไพ่7เหรียญนะคะ ไพ่ตรงนี้เนี่ยมาพร้อมกับไพ่หนึ่งเด็กถือเหรียญด้วยนะคะ เด็กถือเหรียญคือการที่คุณได้ลงทุนกันไป มันอยู่ในตำแหน่งที่คุณได้เคยลงทุนลงแรงไป ตอนนี้คุณจะได้เก็บเกี่ยวและมีเงินเข้ามาเยอะเลยถึงกับขั้น7เหรียญผสมกับเด็กถือเหรียญเนี่ยถือว่าอู้ฟู่ได้เลยทีเดียวในช่วงนี้นะคะ แถมคุณยังได้ไพ่พระราชินีแล้วก็ยังได้ไพ่สี่ไม้เท้า ราชินีคือไพ่ของคนที่มีเงินนะคะ ไม่คือคนมีอันจะกินน่ะ สี่ไม้เท้าคือไพ่ของความมั่นคง ดังนั้นช่วงนี้เนี่ยชีวิตของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นคงดี มีบ้านมีรถมีเงินใช้จ่ายใช้จับจ่ายใช้สอยได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินไม่ต้องเป็นห่วง เรื่องของความมั่นคงทางด้านการงานก็ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าสี่ไม้เท้าคือเรื่องของความมั่นคง แถมยังมีโอกาสที่จะได้งานเพิ่มด้วย เด็กถือเหรียญเนี่ยแปลว่ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ ในเรื่องของการลงทุน หรือว่าในเรื่องของการลงแรงก็ได้ แต่เป็นการลงทุนลงแรงแค่เด็ก คือลงทุนลงแรงไปนิดเดียวนะคะ แต่ได้กลับมาถึง7เหรียญ ได้กลับมาเยอะ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่คุณควรจะคิดอ่านในเรื่องของการหางานเสริมหรือการลงทุนอะไรอาจจะมีเงินกลับเข้ามาได้โดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อยเยอะในช่วงนี้ ทีนี้สิ่งที่ต้องเหนื่อยที่ต้องระมัดระวังจะเป็นเรื่องของคนรอบข้างนะคะ เจ้านาย จริงๆเจ้านายมองว่าคุณทำงานเก่ง มองว่าคุณเนี่ยเป็นตัวหลักเป็นเสาหลักให้กับบริษัทของคุณได้ของเขาได้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าเจ้านายยังมีความจุกจิก จุกจิกกับเราเยอะ บางทีทำงานไปแล้วก็ต้องกลับมาให้เราแก้มั่งอะไรมั่งจะเอาเป๊ะจะเอาอย่างนั้นอย่างนี้ บางทีมันก็เป๊ะแล้วแต่เปลี่ยนใจเจ้านายเปลี่ยนใจไม่เอาแล้วไม่เอาอย่างนี้แล้วจะเอาอย่างนั้นเอาทำงานไปแล้วทำงานไปแล้วเสียเวลาไปแล้วงานก็ไม่ใช่น้อยยังจะมาเปลี่ยนใจให้เราต้องไปเสียเวลาทำใหม่มันก็หงุดหงิดตรงนี้เข้าใจคุณแต่ว่าคุณเป็นลูกน้องเขาไงคุณก็ต้องอยู่ให้เป็นก็ต้องได้กับพี่ได้กับผมได้กับท่านนะเขาก็รับกลับมาแล้วก็ทำงานไปไม่เป็นไรยังไงคุณมีความสามารถมากพอที่จะทำงานใหม่ได้อยู่แล้วแล้วก็ทำทันด้วยเพื่อนร่วมงานมีโอกาสที่จะมีศัตรูแฝงนะคะดูแล้วคุณเนี่ยก็ เป็นที่โปรดปรานของเจ้านาย โปรดปรานในแง่ที่ให้งานเยอะ แล้วก็ชื่นชม แต่ก็ให้งานเยอะนะคะ ก็อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ความที่ชื่นชมเรานี่แหละ บางทีเนี่ยไปชื่นชมเราให้เพื่อนร่วมงานเราฟัง มันจะมีเพื่อนร่วมงานบางคนที่รู้สึกหมั่นไส้เราอยู่เหมือนกันนะคะ ระมัดระวังมีศัตรูแฝง ช่วงนี้เนี่ยเด่นได้นะคะ เก่งได้แต่อย่าเด่นเกินนะคะ ต้องรู้จัก โลโปรไฟล์เข้าไว้นะ มันโดดเด่นจนกระทั่งบางทีมันไปหมั่นไส้อะมีคนหมั่นไส้นะคะ ต้องระมัดระวัง แล้วก็เผลอๆมีการเมืองในที่ทำงานด้วย คือตัวคุณเองอาจจะไม่ได้ไปอยู่ในจุดที่จะต้องไปมีปัญหาอะไรกับใครโดยตรง แต่การมีการเมืองในที่ทำงานเนี่ย แล้วเราไปอยู่ตรงจุดนั้นมันก็มีความมาคุ ทำให้บรรยากาศในที่ทำงานเนี่ยมันมีความอึดอัดอยู่บ้างนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกคือคุณไม่จำเป็นที่คุณจะต้องไปร่วมมีปัญหาอะไรกับเขา คุณอึดอัดแต่คุณอยู่ให้เป็น ทำงานให้เป็น ทำงานให้เก่งเข้าไว้ ตรงนี้ไม่มีใครมาทำอะไรคุณได้นะคะ ลูกน้องอันนี้ถืออยู่ในจุดที่ดี คุณยังได้ลูกน้องดี ลูกน้องยังเชื่อฟัง แล้วก็ ทำงานให้คุณได้ตามที่คุณสั่ง แต่ถามว่าถ้าลูกน้องจะมาเป็นโอ้โหมือซ้ายมือขวาทำงานแทนคุณได้เลย ตัดสินใจแทนคุณได้เลยไหม อาจไม่ถึงขั้นนั้น แต่อยู่ในจุดที่สั่งงานอะไรไป ทำได้ดี ทำได้เต็มที่ ขอให้คุณสั่งให้เต็ม ขอให้คุณสั่งให้ชัดเจน สั่งให้ละเอียด สั่งให้เคลียร์ ลูกน้องก็จะสามารถทำได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ภาพรวมมองว่าในเรื่องของในที่ทำงานอาจจะมีคนที่ทำให้เราจุกจิกรำคาญใจบ้าง แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องเสียหายเล็กๆน้อยๆ ถ้าเทียบกับการเงินที่อู้ฟู่กับการงานที่คุณทำแล้วประสบความสำเร็จได้ดีนั้น เรื่องนั้นเนี่ยตัดไปเลย ไม่ต้องเอาไปใส่ใจนะคะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ขอบคุณที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ